เดี๋ยวเจอกันยามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปก็ 2 วันพี่น้อง 2 วัน ก็เนื่องด้วยยากนำขุดหลักฮั้วนี่แหละพี่น้อง ยากนำถมที่ขุดหลักฮั้วนี่แหละนี่ โอ้ย เมื่อยแอแหล่เลยพี่น้องเอ้ย กะเลยคลิปนี้ก็เลยมีโอกาสพี่น้อง ก่อนที่จะขุดหลักฮั้วต่ออีก ก็เลยมีโอกาสมาถ่ายเล่าสู่พี่น้องฟังพี่น้อง สำหรับใครที่ช่วงนี้นาก็หญ้าเยอะ คือจั่งแบบนี้ก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็หญ้าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเนี่ย โดยเฉพาะหญ้าสโหนนี่พี่น้องเอ้ยนี่ สโหนน้ำบ่หรือหยังนี่ ก็หลายแบบนี้พี่น้อง นี่ แล้วก็หญ้านี่ด้วยนี่ หลายพี่น้อง หลายพื้นที่ก็ตอนนี้ก็ เพราะว่าบางพื้นที่ก็มีน้ำอะเนาะ แต่บางพื้นที่ก็บ่มีน้ำ ก็คือว่าแหละเนาะ วันนี้ก็วันที่ 20 เท่าไหร่พี่น้อง 20 25 26 นี่แหละเนาะ ก็มันก็ยังหัวปีอยู่พี่น้อง ยังหัวปีอยู่ ยังหัวปีอยู่ สำหรับใครที่นาหญ้าเยอะ แต่ว่ายังไม่มีน้ำก็อย่าเพิ่งทำอะไรมันพี่น้อง อย่าเพิ่งทำอะไรมัน สำหรับ FC ที่ถามมา บอกว่านาหญ้าเยอะ ช่วงนี้เราจะกำจัดยังไง เทคนิคการกำจัดหญ้าก็ ผมก็เคยพูดเคยย้ำไปหลายคลิปพี่น้อง ก็ไม่ว่าแต่ที่ไหนแหละพี่น้อง ถ้าเป็นนาหว่านนี่ แนวใดแนวใด ถ้ามันไม่มีน้ำนี่ ยังไงยังไงนี่ หญ้าก็เยอะแน่นอนพี่น้อง หญ้าก็เยอะแน่นอน แต่ทีเนี้ยเฮาสิเฮ็ดแนวใด ตอนเนี้ยนาหญ้าเยอะก็รอไปก่อนพี่น้อง รอไปก่อน เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ รอไปก่อน เพราะว่าถ้าเราจะไปกำจัดหญ้าในช่วงเนี้ย หรือว่าไปตัดใบข้าว ทั้งๆ ที่นามันยังไม่มีน้ำนี่ ตัดไปนี่มันไม่มีประโยชน์พี่น้อง มันบ่ค่อยมีประโยชน์ดอก เพราะอิหยังผมจึงว่าจั่งซี้ ก็คือตัดไปก็หญ้ามันก็ขึ้นคือเก่าพี่น้อง หญ้ามันขึ้นเหมือนเดิม เผลอๆ นี่มันจะรกกว่าเดิมอีกเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้ามันไม่มีน้ำพี่น้อง พอเราตัดไปนี่ ถ้านามันไม่มีน้ำนี่ เฮาตัดไปนี่ ข้าวมันจะไม่ค่อยถอดยอดพี่น้องเอ้ย ข้าวมันสิบ่ค่อยถอดยอด เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่แปลงนาไหนที่นาหญ้าเยอะแบบนี้ก็ มองผิวเผินเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยมีหญ้าใช่ไหมพี่น้อง แต่ว่าเวลาซูมลงไปใกล้ๆนี่ <laughs> เห็นบ่ มีแต่หญ้าทั้งหมดเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่อยากกำจัดหญ้าช่วงนี้เนี่ย อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนพี่น้อง ถ้าใจร้อนเนี่ย รีบตัด ฟ้าวกำจัดนี่ มันขึ้นอีกคือเก่าพี่น้อง มันจะทำให้เรานี่เหนื่อยสองรอบ เสียเวลาเปล่าๆ คืออย่างบางคนเนี่ย บอกว่าตัดข้าว แล้วก็หว่านปุ๋ย รอฝนมาได้ไหม ใส่ปุ๋ยถ่ารอฝนมา ผมบอกเลยว่าอย่าเฮ็ดดีกว่าพี่น้อง อย่าเฮ็ดดีกว่า เพราะว่าถ้านาไม่มีน้ำ แล้วเราตัดข้าวไป แล้วเฮาใส่ปุ๋ยเร่ง ยังไงยังไงเนี่ย หญ้ามันก็ขึ้นอีกคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าหัวใจหลักในการ คือเทคนิควิธีการในการตัดข้าวเนี่ย หัวใจหลักของมันน่ะคือต้องมีน้ำเนี่ยพี่น้อง ต้องมีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่า ตัดไปเนี่ยข้าวก็ไม่พุ่ง ถึงใส่ปุ๋ยยังไงเนี่ย ข้าวมันก็ไม่ค่อยจะพุ่งเท่าไหร่เด้พี่น้อง มันไม่เหมือนนาที่มีน้ำเด้ ส่วนนาที่มันมีน้ำเนี่ย ตัดนี่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่ ข้าวมันจะพุ่งมากพี่น้อง เนื่องด้วยอะไรล่ะ เนื่องด้วย เขาเรียกว่า น้ำนี่มันเป็นตัวสำคัญในการที่จะลำเลียง มันเป็นตัวสำคัญที่ข้าวเนี่ย ใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวละลายปุ๋ย แล้วก็ดูดสารอาหารขึ้นมา ข้าวมันก็จะดูดขึ้นมา แล้วก็หญ้าเนี่ย ถ้ามันแก่ หรือว่าโดนน้ำขังเนี่ย หญ้ามันสิตายพี่น้อง หญ้ามันจะรั้ง ถึงไม่ตายมันก็รั้งพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีหญ้าบางตัวน่ะเนาะ หญ้าบางตัวก็อย่างเช่น พวกหญ้าอะไรที่เป็นหญ้าน้ำนะพี่น้อง คือหญ้าบางตัวเนี่ย บางตัวเนี่ย เฮาตัดไปเนี่ย มันบ่ตาย แต่ถ้ามันมีน้ำเนี่ย มันก็รั้งพี่น้อง มันรั้ง คือความหมายของความว่ารั้งนี่คือ มันเจริญเติบโตช้าพี่น้อง หญ้ามันเจริญเติบโตช้า แต่ข้าวเนี่ย ถ้ามันมีน้ำ มันจะไม่รั้งพี่น้อง มันจะพุ่งตัวเร็วมาก เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง ผมถึงบอกว่าแนวทางวิธีการ ใครที่ทำแล้วเนี่ย หรือว่ายังไม่มี เขาเรียกยังไม่มีประสบการณ์เนี่ย ก็สิบอกว่า โอ้ย ตัดข้าวไปก็หญ้าก็ขึ้นคือเก่า เพิ่นว่า ใช่ อันนั้นน่ะพี่น้อง หญ้ามันขึ้นเหมือนเดิม ถามว่ามันตาย 100% ไหม มันไม่ตาย 100% พี่น้อง แต่อย่างน้อยๆ เนี่ย ผมว่าตายนี่ 95% ส่วนอีก 5% นี่ มันก็รั้งพี่น้อง มันก็รั้ง ถึงมันรั้งเนี่ย มันก็ไม่โตแล้วพี่น้อง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าข้าวมันขึ้นสูงแล้ว ข้าวมันขึ้นสูงแล้ว เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวมันก็ตายไปเองพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอายุเดือนมันได้ แม่นบ่ เหมือนถ้าเป็นคนก็ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตน่ะ กลายเป็น เขาเรียกว่ากลายเป็นคนพิกงพิการไปอะ กลายเป็นคนไม่สมประกอบไปอะ หญ้าก็คือกันแหละ คือถ้าเราตัดถูกช่วงถูกเวลาเนี่ย คือว่าง่ายๆ คือพยายามเร่งให้ข้าวเนี่ยมันโตให้เร็วที่สุด ให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้อง ใครที่ถามมา FC ที่ถามมาบอกว่า ขอวิธีการกำจัดหญ้าหน่อย เพราะว่าหญ้าเยอะ แต่ว่านาบ่มีน้ำ คือถ้านาไม่มีน้ำเนี่ย ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเฮ็ดอิหยัง แต่สำหรับพื้นที่ไหนที่นามีน้ำแล้ว ผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหัวปีอยู่พี่น้อง มันเป็นช่วงหัวปีอยู่ คือช่วงเวลาที่เหมาะแก่การตัดข้าวนี่ แต่ละปีนะ สำหรับข้าวสองสายพันธุ์นี่เด้อ ข้าวมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 นะ ไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์อื่นนะ เพราะว่ามันก็มีข้าวดอ ข้าวงัน ข้าวอิหยังก็แล้วแต่เนาะ มันก็คืออายุการเก็บเกี่ยวมันก็อาจจะแตกต่างไปจากนี้ เพราะฉะนั้นนี่คลิปผมนี่จึงจะเน้นพี่น้อง เน้นไปข้าวสองสายพันธุ์นี้ ก็คือ กข 6 ก็คือข้าวเหนียวนั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้มะลิ 105 มะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 นี่คือเทคนิคนี่ทำตามผมได้เลย เฮ็ดตามผมได้เลย คือจั่งตัดหญ้า ตัดหญ้าก็ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือ ช่วงไอ้ปลายเดือนกรกฎา ต้นเดือนสิงหา คืออันนี้คือเหมาะสมที่สุดแล้วพี่น้อง อย่าไปตัดเร็วกว่านี้ แล้วก็อย่าไปตัดช้ามากกว่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องยืดหยุ่นหน้างานอีกแหละ แม่นบ่ล่ะ บางพื้นที่นี่ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือบางพื้นที่นี่ คือมันต้องเร่งใส่น้ำไงพี่น้อง เร่งใส่น้ำ แม่นบ่ เพราะว่าก็คือไอ้ช่วงเวลาการใส่ปุ๋ยฮำฮวงอะ ผมก็บอกไว้แล้วแหละว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงไอ้เดือนกันยา แต่บางคนก็บอกว่า ไปหว่านในช่วงเดือนกันยามันบ่ทันแล้วอ้าย เพิ่นว่า น้ำมันหลายแล้ว น้ำมันเท่าหัวเข่า เท่าเอวแล้ว เพิ่นว่า เพราะว่า บางพื้นที่มันเป็นพื้นที่รับน้ำนะเนาะ ก็เราก็อาจจะใส่ก่อนได้ อาจจะใส่ก่อนได้ ใส่ในช่วงปลายเดือนสิงหา แต่ทีนี้มันก็ประสิทธิภาพในการที่บำรุงท้องมันก็อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าอะไร ก็คือว่านั่นแหละ คือใส่ปุ๋ยมันต้องใส่ให้ถูกช่วงเวลาพี่น้อง ปุ๋ยรับท้องนี่ก็คือ ปุ๋ยรับท้องมันก็ต้องใส่ในช่วงที่ข้าวกลม แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะช่วงปลายสิงหานี่ ไอ้ข้าวนี่มันก็อาจจะยังไม่กลม ยังไม่กลมเต็ม 100% นั่นแหละ แต่มันก็อาจจะมีบางต้นบ้างที่มันสมบูรณ์ต้นใหญ่ มันอาจจะกลมก่อน มันก็อาจจะมีบ้างแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าการใส่ปุ๋ยรับท้อง ปุ๋ยรับรวงในช่วงปลายเดือนสิงหา หรือว่าต้นเดือนสิงหาอิหยังซุมนี้ ใส่ในปลายเดือนสิงหานั่นแหละ มันก็อาจจะประสิทธิภาพมันก็อาจจะไม่ตรงกับไอ้ที่บอกว่าปุ๋ยรับท้องอะเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวมันยังไม่พร้อมไง มันก็ไม่ได้เอาไปบำรุงท้อง มันก็เอาไปบำรุงต้นบำรุงใบ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็คือว่าแหละ มันต้องยืดหยุ่นพี่น้อง ยืดหยุ่นเอา เฮ็ดนามันไม่มีผิด มันไม่มีถูก มันมีแต่ เขาเรียกว่า เจ๊ง <laughs> กับขาดทุน แล้วก็เท่าตัว แม่นบ่ ก็ทำอะไรก็ให้มันประยุกต์ใช้หน้างานนะพี่น้อง ประยุกต์ใช้กับหน้างานของเราแหละ พื้นที่ของเราเหมาะสมที่สุดแหละ แม่นบ่ อาจารย์แต่ละอาจารย์อาจสิมีเทคนิคแตกต่างกันไป แต่เราก็เอามาประยุกต์ใช้ เอามา เขาเรียกว่าเอามาปรับ มาปรับมาให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเรา โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาว เล่าสู่กันฟังประมาณนี้ก่อนพี่น้อง หลังจากที่หายไป 2 วัน โอเคครับผม